วันนี้จะพาทุกคนมาร่วมงานวันเกิดอีกแล้วนะคะอืมซองนี่เกิดบ่จบบ่สิ้นเด้อจ้าหนึ่งปีมี
อืม
สิบสอง เดือนนะคะ ครอบครัวเราจัดงานวันเกิดไปแล้ว สิบสาม เดือน วันนี้สุพีกับจีจี้ก็จัดงานวันเกิดร่วมกันนะคะ กับครอบครัวลากาช บรรยากาศก็ชิลๆนะคะ จัดที่บ้านหนุ่มจี้เราก็แบ่งหน้าที่กันนะคะแม่ย่าก็จะเป็นคนทำเค้กให้
พวก
สอง ปอนด์จี้ก็จะไปซื้อเอ่อเนื้อสัตว์มาบาร์บีคิวนะคะสุพีก็ทำของกินเล่นแล้วก็อันสลัดอันอย่างเกาะสลัดพาสต้าสลัดจ้า
หนุ่ม ส่วน
ของกินมื้อนี้ขอโทษอีหลีลืม ลืมอีหลีลืมเอาหรอลืมคักลืมแน่นี้ก็เลยจะเป็นคลิปแบบว่าบรรยากาศแล้วกันเนาะค่ะเนาะเออแล้วก็แกะของขวัญวันเกิดเนาะจ้าข้าวอะไรเสร็จแล้วนะคะ
วัน กิน
เราก็ออกไปเดินอ้อมบ้านนะคะเพราะอย่างนี้ก็ต้องเบรกทุกคนไว้นะคะ
อืม
ว่าเออช่วยเดินช้าๆรอคนท้องด้วยว่าซั่นนี่ย่างไปบ่ถึงห้านาทีแวะเงียวจ้าปลาข้าวโพด
นี่
ดาวติ๊กตอกเนาะทำอะไรก็ได้ตัวข้างทางในป่าในดงบักลิบแมวก็จะเริ่มแบบสุกนะคะ เปลี่ยนเป็นสีแบบแบล็คเบอร์รี่นี่นะคะ กลับมาถึงบ้านของขวัญของหนุ่มทิวก็มาถึงพอดีนะคะซื้อของขวัญให้แบบจับจูด
ค่ะ
ส่งถึงบ้านทันวันเป๊ะพอดีเลยนะคะ จากนั้นเราก็แยกย้ายกันกลับบ้านนะคะ หญิงก็กลับบ้านมาแกะของขวัญ อันนี้เป็นของขวัญของสามีนะคะนางก็ซื้อเป็นเครื่องปริ้นรูปมินิของโกดักให้นะคะเป็นคนบอกนางเองจ้าว่าอยากได้เพราะว่าอยากเอาไว้ปริ้นรูปทำ
ค่ะ หญิง อยากทำปริ้น
photobook นะคะรูปติด photobook แล้วก็เขียนเรื่องราวต่างๆ เก็บไว้เป็นความทรงจำนะคะส่วนนี้ก็จะเป็นของขวัญของหนุ่มทิวนะคะ
ค่ะ
เป็นไหมพรมจ้าแล้วก็เอ่อเข็มถักโครเชต์สุพีจะเริ่มกลับมาถักโครเชต์แล้วนะคะ อยากถักถุงเท้าอยากถักตุ๊กตาให้ลูกส่วนอันนี้ก็จะเป็นของขวัญจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ
สุ
ก็คือเครื่องปั่นต้องบอกว่าของขวัญทุกอย่างก็คือเป็นคน
ปั่น
request เองนะจ้าบ่ได้เซอร์ไพรส์แต่อย่างใดวัฒนธรรมของบ้านนี้จ้าพอฮอดวันเกิดของลูกคนใดบ่ว่าสิเป็นลูกสะใภ้หรือว่าลูกเขยแม่แล้วสิบอกให้
วัฒ แม่
list รายการมาว่าอยากได้อีหยังแน่ทุกคนก็จะแบ่งหน้าที่กันไปหาซื้อมาให้นะคะ
แล้ว
ว่าใครจะซื้ออะไรอะไรอย่างนี้จ้านี่สิเว้าให้ฟังว่าเป็นหยังคืออยากได้เครื่องปั่นจ้าสองอาทิตย์ที่แล้วอยากกินหมูย่อแห้งก็เลยเฮ็ดหมูย่อเองจ้าแล้วอยู่บ้านนะมีเครื่องปั่นเก่าๆเครื่องนึงใส่มาแล้วร้อยปี
บัด
ฉันใส่ส่วนผสมเนื้อหมูเนื้อหมาลงไปครบทุกอย่างพอปั่นปุ๊บเครื่องปั่นไหม้เลยน็อกนะคะ ไปไปต่อ คนท้องศูนย์ในบัดนี้จ้า มันบ่เป็นแค่เนื้อหมูแม่จ้ามันมีแป้งมีหยังฉันศูนย์แห้งฉันก็เลยบอกผัวว่าฉันสิซื้อเครื่องปั่นใหม่ตอนนี้เลย เขาอเมซอนให้ฉันฉันสิซื้อใหม่ก็เลยเบรกไว้ว่าอีกสองอาทิตย์สิฮอดวันเกิดเธอ
ผัว
เธอก็บอกแม่ติล่าว่าอันให้แม่ซื้ออันเครื่องปั่นให้ว่าซั่นจ้าก็เลยท่องพุทโธพุทโธพุทโธอดเอาเด้ออดเอาเด้อก็เลยเป็นที่มาของเครื่องปั่นเครื่องนี้ ปั่นได้ทั้งเนื้อสัตว์ปั่นได้ทั้งน้ำแข็งค่ะ ส่วนของขวัญของหนุ่มจี้นะคะ นางซื้อไม่ทันนางก็เลยให้เป็นบัตรของขวัญของอเมซอนอยากได้อะไรก็ไปซื้อเอานะคะ วันนี้ก็จบการรีวิวเพียงแค่นี้นะคะ คลิปยาวมากหวังว่าทุกคนจะดูจบเด้อค่ะเด้อ